สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้หนึ่งคันนะครับ คันนี้สวยมากครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ แถมรับประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน นะครับ Toyota Solana Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า ปี สองพันสิบสี่ นะครับ สภาพสวยๆครับ จัดทรงรองล้อมาให้ ตัวนี้งามมากๆนะครับ ปี สองพันสิบสี่ ด้วยครับ ลองเช็คลองชมดูก่อนนะครับ แบบนี้ถูกใจหรือไม่หาไว้ใช้งานนะครับ ผ่อนได้ครับ เจ็ดพัน โดยประมาณนะครับ ให้ ห้า ปี ลองเช็คดูรถทดลองขับได้ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับ คันนี้สวยมากครับ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจสุดๆ Toyota โฉม All New นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบสี่ ด้วยครับ ลองชมดูนะครับ สวยมากๆนะครับ ใครกำลังหารถไว้ใช้งานนะครับ ได้ทรงนี้ตัวนี้ไปนะครับ จบเลยครับ ประหยัดอึดทนใช้งานง่าย ใช้งานคล่องแน่นอนครับ สวยสมบูรณ์ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้ หนึ่ง ปีนะครับ เรียกว่าสุดจัดจริงๆนะครับ น้อยนักที่จะหาเต็นท์ที่จะกล้ารับประกันได้ขนาดนี้นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ชอบให้รีบโทรเจรจาสอบถามนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้าดำนะครับ ทรงสปอร์ตแบบนี้ ลองเช็คลองชมตรวจสอบดูได้ครับ ไมล์แท้นะครับ คันนี้วิ่งไปแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับ รีบตัดสินใจไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ สด สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ จะผ่อนก็ เจ็ดพัน นะครับ ห้า ปี แปดพัน ก็จะอยู่ หก ปีนะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ สวยแบบนี้ถูกใจหรือไม่ รีบคิดรีบตัดสินใจนะครับ ปี สองพันสิบสี่ กับมือเดียวป้ายแดงนะครับ การใช้งานของ Vios นะครับ ต้องบอกเลยว่าสุดจัดแล้วครับ อึดทนประหยัดดูแลง่าย ดูแลคล่องแน่นอนนะครับ ใส่ล้อมาสวยๆครับ ชอบสนใจเน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับ ขอส่วนลดได้เลย อย่าลืมแจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับ เวลามีปัญหาอะไรหรือตามงานแบบไหนผมเผื่อจะช่วยได้นะครับ เขาจะได้รู้กันนะครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้ถูกใจหาไว้ใช้งานนะครับ รีบเช็ครีบตัดสินใจอยู่ใกล้ไปดูรถได้เลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ใครจะสดก็ยิ่งคุ้มนะครับ นี่คือปี สองพันสิบสี่ มือเดียวป้ายแดง รับประกันให้อีก หนึ่ง ปีนะครับ คุ้มตรงรับประกันนี่แหละครับ ซื้อได้โดยที่ไม่ต้องไปทดลองขับ หรือตรวจสอบเช็ครถก็ยังได้นะครับ เพราะว่ารับประกันขนาดนี้นะครับ ลองชมดูนะครับ สวยสมบูรณ์ หาไว้ใช้งานคุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า ให้รีบตัดสินใจเลยนะครับ ราคาแบบนี้ สเปคนี้ รับประกันขนาดนี้นะครับ แจ่มเลยครับ จัดตรงไว้ให้เรียบร้อยครับ สวยๆหล่อๆ รีบโทรเลยครับ สมุทรสา